สวัสดีค่ะ วันนี้มีสาระดีๆเกี่ยวกับสีเล็บประจำวันเกิดเสริมความปัง เสริมความเฮง สายมูเตลูไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับสีเล็บมงคลประจำวันเกิดความปังแบบไม่มีอะไรจะมากั้น จะมีสีไหนกันนั้นไปดูกันเลยค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ ถ้าจะช่วยในเรื่องการงานการเงิน ควรทาสีชมพู สีดำ สีเหลือง สีแดง สีม่วง ความรัก สีขาว สีทอง สีเขียว สีที่ต้องห้ามนะคะ ไม่ควรทาคือสีฟ้า สีน้ำเงินนะคะ เสริมเคล็ดลับดีๆ คือเพิ่มความเสน่ห์ให้กับคนเกิดวันวันอาทิตย์ด้วยการเลือกใช้กลิตเตอร์แบบวิ้งวิ้งดีมากเลยค่ะ ต่อกันที่คนเกิดวันจันทร์ชาช่วยในเรื่องการงานการเงินคือสีฟ้า สีครีม สีชมพู สีส้มและสีเหลือง ช่วยเรื่องความรักให้ทาสีม่วง สีส้ม สีน้ำเงิน สีทอง สีที่ต้องห้ามนะคะคือสีแดงค่ะ สีที่เสริมเคล็ดลับคนเกิดวันจันทร์ก็คือ การเติมลายดอกไม้ค่ะ ต่อกันที่คนเกิดวันอังคารค่ะ ช่วยเรื่องการงานการเงิน ทาสีน้ำตาล สีดำ สีส้ม สีเทา สีแดง ช่วยเรื่องความรักให้ทาสีแดง สีชมพู สีต้องห้ามนะคะ คือสีเหลืองไม่ควรทาค่ะ สีที่เสริมดวงเคล็ดลับคนเกิดวันอังคารก็คือ ทำเล็บโทนสีแดง และเพิ่มความเป็นสิริมงคลด้านความรักด้วยค่ะ ให้เลือกใช้กลิตเตอร์ใสๆค่ะ ต่อกันที่คนเกิดวันพุธค่ะ สีที่ช่วยเรื่องการงานการเงินคือสีดำ สีม่วง สีแดง และสีน้ำตาล สีช่วยเรื่องความรักคือสีฟ้า และโทนสีน้ำทะเลค่ะ สีต้องห้ามไม่ควรใช้เลยคือสีชมพูกับสีส้มนะคะ สีที่เสริมเคล็ดลับให้วันพุธก็คือควรทาสีแดงนะคะ ช่วยเรื่องเมตตาคนรักคนหลงค่ะ วันพฤหัสบดี สีที่ช่วยในเรื่องการงานการเงินนะคะ ควรทาสีเขียว สีขาว สีทอง สีที่ช่วยเรื่องความรักคือสีเทา สีเหลือง สีส้มค่ะ สีต้องห้ามไม่ควรทาคือสีม่วงนะคะ สีที่เสริมเคล็ดลับทำให้ปังและเฮงและเงินเข้าดีคือใช้โทนสีเข้มนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์นะคะ เรื่องการงานการเงินควรทาสีส้ม สีเหลือง สีฟ้า สีน้ำเงินค่ะ ส่วนเรื่องความรักควรใช้สีม่วงอ่อน สีชมพู สีเขียวนะคะ สีต้องห้ามเลยคือสีดำนะคะ หรือสีเทา สีที่เสริมเคล็ดลับให้ดวงเฮงปังๆสุดๆไปเลยคือ สีชมพูกับสีม่วงอ่อนนะคะ เพิ่มเสน่ห์ให้น่าหลงใหลค่ะ เกิดวันเสาร์วันสุดท้ายแล้วค่ะ การงานการเงินนะคะ ให้ทาสีชมพู สีทอง สีเทาค่ะ ส่วนเรื่องความรัก ให้ทาสีม่วงกับสีดำ สีต้องห้ามเลยคือสีเขียวนะคะ เสริมเคล็ดลับนะคะ ควรใช้สีกากเพชรเข้าไปช่วยนะคะ เพื่อเสริมให้ความโชคดีแล้วก็การงานพบแต่ความราบรื่นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ สายมูเตลูทั้งหลาย ปีนี้นะคะ ถ้าเราเลือกสีเล็บให้ถูกกับดวงชะตาของเรา เชื่อได้เลยว่าต้องปังแล้วก็เฮงรับปีนี้กันแน่นอนค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ